สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Democracy X Innovation ครับผมสัปดาห์นี้ผมไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วนะครับนะมีคนมาเพิ่มแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่นะด้วยเหตุผลหลายๆประการที่ผมบอกไว้นะครับนะวันนี้ผมก็เอายาสมุนไพรมะขามป้อมนะครับนะมาให้กินก็หายแล้วนะครับนะไม่ไอแล้วนะครับจัดรายการได้แล้วนะครับนะก็คงไม่ต้องเดานะครับว่าเป็นอะไรมานะครับวันนี้แม่เราจะคุยเรื่องที่คนอื่นก็คุยกันก็คงเบื่อแล้วนะใครก็คงเห็นอยู่แล้วนะครับเราก็เลยมาคุยเรื่องที่น่าจะสำคัญแล้วก็เป็นเรื่องที่เขาหาเสียงกันมาตั้งแต่เลือกตั้งหกสองแล้วก็คือเรื่องกัญชาเสรีนะครับเสรีจริงหรือไม่นะฮะผมก็ไม่ได้เป็นคนเคยใช้หรอกนะครับผมก็เลยต้องมาถามคนที่เขาเคยใช้ไม่
อืม แต่ อ่ะเวลาเราพูดถึงกัญชาเนี่ยมันก็จะเป็นภาพจำก็คือการสูบ
ใช่ครับ
ม้วนแบบวีดอะไรอย่างงี้เนาะสูบกัญชาอย่างงี้
ครับเขาต้องทำยังไงล่ะฮะเป็นเป็นแบบปล่องขึ้นไปอย่างนี้ป่ะเออ
มันก็มีการสูบหลายประเภทแต่ถ้าเกิดเป็นแบบเป็นอะไรเป็นบ้องอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราก็ไม่เคย
อืม อ๋อโอเคไม่แต่แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือที่เขานิยมกันที่สุดเนี่ยคือเขายังไงเขาทำไง
เออ แล้วแต่ถ้าเกิดจากในกลุ่มของเราอย่างเงี้ยก็คือจะเป็นการสูบแบบเหมือนคล้ายๆบุหรี่อะไรอย่างงี้มากกว่า
อืม ครับ อ๋อทำเป็นมวลคล้ายๆบุหรี่
โมเออใช่ใช่ใช่ก็เอ่อ disclaimer นะคะว่าทำที่ต่างประเทศที่มันถูกกฎหมายไม่ใช่ในไทย
อ๋อ เออคุณก็เลยมาเล่าต่อแค่นั้นเองไม่มีใครทำผิดกฎหมายที่นี่
เออ เออ ใช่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 
เราเคารพกฎหมายที่สุดนะครับนะ
ตามนั้นแหละ
มันก็มีมีมีข่าวออกมานะครับนะจากที่ไหนก็คือเขาก็คง work กันมานานมากแล้วนะครับเรื่องนี้ก็เห็นก็พยายามทำตั้งแต่ได้เข้ามาเป็นผู้แทนราษฎรแล้วนะครับนะหลายๆพรรคที่หาเสียงไว้ในเรื่องของกัญชงกัญชาเนี่ยเขาก็บอกว่าวันที่เก้าเนี่ยนะครับปลดล็อกแล้วปลูกใช้จำหน่ายอย่างไรให้ถูกต้องตามกฎหมายนะแล้วก็มีบางสำนักข่าวเนี่ยก็พาดหัวว่าอะไรวิธีจดแจ้งปลูกกัญชากัญชงผ่านแอปที่ชื่อว่าปลูกกันโอ้โหชื่อส่งเสริมมากนะฮะปลูกกันนะครับนะคุณก็ยังต้องลงทะเบียนอยู่ดีนะครับแต่ว่าจะเป็นอย่างไรกันนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายฟังสั้นๆพอละนะครับนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันต่อมันๆดีกว่านะครับนะจริงๆผมไม่ได้อารมณ์ดีเกินเหตุนะใครอย่าคิดว่าผมใช้สารประกอบทางเคมีอะไรช่วยทำให้ผมพูดได้นะครับนะสิ่งเดียวที่ผมใช้วันนี้ก็คือคาเฟอีนนะครับไม่ได้ไม่มีคานาบินอลนะครับนะเขาบอกว่าปลูกได้วันที่เก้ามิถุนายนนี้นะครับนะซึ่งก็คือวันที่เราออกอากาศกันพอดีนี่แหละนะครับนะก็สามารถที่จะปลูกเพื่อใช้เองรวมทั้งผู้ประกอบการที่ปลูกในเชิงพาณิชย์ได้ด้วยโดยที่ไม่ต้องขออนุญาตนะครับแต่ต้องจดแจ้งผ่านแอปพลิเคชันปลูกกันของอย.ก่อนนะฮะซึ่งการจะปลูกเนี่ยก็ไม่ต้องขออนุญาตนะครับนะก็คือเสรีเหมือนที่เคยหาเสียงไว้ใช่ไหม
อืม ปลูกกัน ค่ะ เสรีจริงปะ
ก็คือปลูกได้ไง
แต่ทำไมต้องลงทะเบียนอ่ะ
เอา คุณคนละครึ่งคุณยังต้องลงทะเบียนเลยปลูกต้นมะม่วงนี่ไม่ต้องขออนุญาตใช่ไหม
เออไม่ไม่ต้องวะ
ไม่ต้องลงทะเบียนใช่ไหมฮะ
ไม่ต้อง
โอเคเขาบอกว่าอย่างไรก็ตามแม้จะอนุญาตให้ปลูกที่บ้านได้แล้วเนี่ยหากใช้ส่วนประกอบของพืชยกเว้นช่อดอกในการทำอาหารแต่การนำส่วนหนึ่งส่วนไหนของกัญชาไปสกัดเพื่อให้ได้สาร ที เอช ซี นะครับหรือเตตราไฮโดรคานาบินอลนะครับใครเรียนเคมีก็คงจะคงจะคุ้นๆกับการเรียกชื่อสารแบบนี้นะครับนะผมก็ลืมไปหมดแล้วนะฮะอย่างไรก็คงต้องแจ้งขออนุญาตผลิตสารสกัดตามกฎหมายว่าด้วยยาเสพติดก่อนนะครับนะซึ่งจะต้องมีสาร ที เอช ซี เนี่ยไม่เกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะถึงจะได้รับรับการยกเว้นว่าไม่เป็นยาเสพติดให้โทษนะครับนะ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ มันเท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละนะแต่มันก็คงถ้าคุณจะเอาไปทำอ่ะมันมันก็ต้องมีวิธีการที่จะวัดได้นะว่าว่าคุณเอาไปทำอะไรอะไรประมาณนี้นะครับนะซึ่งถ้าเอาไปขายเนี่ยนะครับนะส่วนขยายของพืชเนี่ยหรือต้นหรืออะไรประเภทนี้ก็ไม่ต้องขออนุญาตสมมติคุณจะปลูกไว้ขายเนี่ยทำการพาณิชย์ที่หลังบ้านคุณอะไรเงี้ยก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณขายเมล็ดพันธุ์และกิ่งต้องได้รับอนุญาตตามพรบพันธุ์พืชนะปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดอะไรสักอย่างนะเมื่อกี้ผมเห็นเห็นคร่าวๆนะครับนะ
อือฮึ อืม ค่ะ
ไปหาดูหรือว่าการขยายสารสกัดที่ ที เอช ซี เมื่อกี้ถ้ามันเกิน ศูนย์จุดสอง เนี่ยนะครับนะมันก็จะต้องไปดูกันว่าคุณเอาไปทำอะไรนะคุณเอาไปทำการทดลองอะไรอย่างเงี้ยเอาไปทำในห้องแลบไปทำวิจัยหรือไปทำ product อะไรที่มันเกี่ยวข้องเนี่ยมันก็ต้องคุยกันนะครับการเอาไปทำอาหารก็ได้นะครับตามที่บอกไว้เมื่อกี้นะฮะซึ่งช่อดอกเนี่ยถ้าคุณจะตีความว่ามันเอาไปเอ่อเอาไปสูบเนี่ยคือผมเนี่ยเคยไปนั่งอยู่กับนั่งเหมือนตั้งแคมป์อะไรเงี้ยนะฮะนะแล้วเขาก็เอาเอาเอาดอกเนี่ยนะเอาไปยำยำอะสับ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 อะไรเงี้ย
คืออันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในกระบวนการวิธีทำของไทยอ่ะเป็นยังไงที่อัมสเตอร์ดัม
เออ คุณไปดูแผนที่คุณไปดูเลยว่า legalize weed map เนี่ยใน Google เนี่ยเมื่อกี้ผมก็เปิดดูแล้วนะครับนะก็คือคุณจะเห็นเลยว่านะครับมันจะมีประเทศไหนที่มันเป็นแบบสีสีเขียวเลยครับว่าเขาสามารถที่จะอนุญาตให้คุณเนี่ยนะครับนะใช้ได้เลยแบบเสรีจริงๆในที่นี้ก็คือคุณทั้งปลูกทั้งสูบคุณจะเอาไปทำอะไรกันก็ได้อะนะฮะซึ่งเมืองอัมสเตอร์ดัมที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ที่คุณหมายถึงเนี่ยก็คือมันมันไม่ได้เคร่งเครียดถึงขั้นที่ว่าคุณจะสูบไม่ได้เลยประมาณนั้นเขาเขาสูบ่แม่งกันทั้งเมืองเลยถูกไหม
เขียว เนเธอร์แลนด์ ใช coffee shop อืม
อ่า coffee shop อะไรประมาณเนี้ย
ก็เอา bud มาใช่ปะแล้วจากนั้นก็เอามาก่อนที่เราจะเอามา
ครับ
roll หรือว่ามาพันเนี่ยก็คือมันจะต้องภาษาไทยเขาน่าจะเรียกยำแต่คือของ
ครับ อื ม
ของของที่เราทำกันก็คือมันจะมีตัว grinder ก็คือจะเป็นเอาเอาตัวช่อเนี่ยเข้าไปในตัวเครื่องแล้วจากนั้นหมุนหมุนเนี่ย
ครับ อ๋อเหมือนเราบดเม็ดกาแฟเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ประมาณนั้นเลยเป็นมันจะเป็น compact grinder กลมๆอันเล็กๆอันเล็กกว่าที่บดเม็ดกาแฟของคุณอีกอ่าแล้วก็หมุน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 ไปแล้วมันก็จะละเอียดปรับความละเอียดได้แล้วแต่ราคาเครื่องแพงเครื่องอะไรอย่างนี้เขาจะดูที่พันธุ์ของตัว
อื มครับ ครับ โอ้โห
weed
อื
ที่ตัวกัญชาว่าเป็นกัญชามาจากภาคส่วนไหนส่วนเหนือส่วนใต้แถบแอฟริกาแถบอเมริกาแถบเอเชียอะไรเงี้ยซึ่งแต่ละอย่างมันก็จะมีสรรพคุณที่แตกต่างกัน
ม ครับ ครับ ครับ
อย่างเช่นบางตัวเนี่ยเน้นทำให้ง่วงก็คือจะไปทางด้านเชิงแบบ medical purpose ก็คือเพื่อทางการแพทย์ก็คือเน้นให้หลับก็แล้วแต่ตัวเอฟเฟกต์และตัวพันธุ์มันตัวใบตัวอะไรเงี้ยมันก็จะมีที่แตกต่างกัน
อ๋อ ครับ ครับ อื
ทีนี้พอเขา grind เสร็จพอมันเริ่มละเอียดเนี่ยแล้วแต่ใช่ไหมก็เอามา
ม อืม ครับ
ใส่ใน Rolling paper มันก็จะมีกระดาษไขเฉพาะ
อืมอืม
สำหรับคล้ายๆน่าจะบุหรี่อะเพราะว่าเมืองนอกอะบุหรี่มันแพงเขาเลยนิยมที่จะ
อืมอืม เขาเลยเน้นทำเอง
โรลกันเองไม่ใช่แบบซื้อสำเร็จรูปเพราะงั้นเนี่ยก็คล้ายๆกันมันก็พอเอามาโรลเสร็จเนี่ยบางคนเขาก็ถ้าเกิดไม่อยากให้มันแรงไปก็ผสมกับไส้บุหรี่
อืม ครับ อืมโอเคเหมือนกินเหล้าใส่น้ำแข็งอะไรอย่างงี้ไหมฮะเออเออเข้าใจ
เออ บางคนก็ไม่ผสมบางคนก็อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ม้วนแล้วก็
อ่าโอเค
สูบจุดไฟเหมือนบุหรี่เออ
ก็คือใช้วิธีการสูบมันเนี่ยเหมือนบุหรี่
ใช่ก็คือจะเหมือนกัน
คือคือส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นอย่างนี้แล้วมั้งเพราะมันง่าย
ใช่อันนี้ง่าย
รู้สึกว่ามันดูจะง่ายกว่าการการอะไรนะต้องมีอุปกรณ์อย่างเช่นบ้องหรือว่าอะไรเงี้ย
เออ บองบอง
บ้องบ้องบ้องนี่มันต้องมันต้องซื้อถูกไหม
มันต้องมีใส่ใช่แล้วมันต้องมีแต่มันก็ไม่ได้แพงมั้งไม่รู้อะตอนนั้นไม่ไม่ไม่เคยลองเลยนี่ไม่เคยลองจริงๆคิดว่ามันจะไฮกว่า
อืม แต่มันมันมันแรงใช่ไหมฮะมันจะแรงกว่า อ๋อโอเค
เพราะว่ามันอย่างนั้นมันเป็นน้ำแล้วมันก็มีตัวนี้ใช่ไหมแล้วมันก็ต้องจุดไฟ
จุดไฟใช่
แล้วมันก็สูด
แล้วก็สูดเข้าไปเพราะนั้นไอเขาเรียกว่าอะไรแบบปล่องของมันมันใหญ่กว่าบุหรี่อยู่แล้วอ่ะ
เข้าไป เออใช่เหมือน
อืม
น่าจะคนละรูปแบบ intake อะ
อ่าโอเค
คิดว่านะคิดว่า
แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอันเนี้ยที่ผมไปเจอมาคือเขาไปตั้งแคมป์กันแล้วเขาเอาไอ้ดอกที่ว่าเนี่ยนะก็ไปสับๆแล้วก็เอาไปโยนใส่กองไฟอย่างเงี้ยคุณนึกออกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เป็นไปโลไปม้วนอะไรแบบคุณอะกลิ่นมันออกจริงคือคือคือเรารู้เลยว่ากลิ่นเนี่ยมันมันมันแตกต่างกับกับก่อนหน้าที่มันเอาไอ้นี่โยนเข้าไปอะ
อืม อ่าได้กลิ่นอ่ะใช่ใช่ได้ได้กลิ่น ใช่ เอาตรงๆอ่ะแค่เดินบนถนนอ่ะ
ใช่ครับ
เราได้กลิ่นเรารู้เลยว่าแบบอ๋อมันมีกัญชาใช่
อ๋ออันนี้แหละคือกัญชา เนี่ยผมผมผมก็ได้กลิ่นบางบางทีบางทีเอ่อเนี่ยคุณเนี่ยเคยใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศใช่ไหมฮะโดยเฉพาะประเทศที่คุณไปอยู่เนี่ยนะฮะ
เออ
<laughs> คือสวนสาธารณะกลางคืนเนี่ยมันมีคนไปนั่งสูบอยู่แล้วแล้วแล้วเวลาเราเดินเข้าไปแล้วมันได้กลิ่นเนี่ยมันหึงเลยว่า
ใช่ ใช่ใช่
ว่ามันได้กลิ่นแต่อันเนี้ยคือนึกออกว่าว่ากองไฟใหญ่ๆทั้งวงนั้นน่ะน่าจะได้รับผลกระทบทั้งสิ้น
แต่เราว่ามันไม่น่าจะแรงขนาดนั้นนะ
ผมคิดว่าไม่แรงมันเพราะมันไม่ได้สูบเข้าไปในปอดแบบแบบบุหรี่ใช่ไหมฮะ
เออ มันแค่ได้กลิ่นอ่ะ
มันมันแค่ได้กลิ่นแต่ว่ามันก็คงมีเคลิ้มเคลิมบ้างอะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้ไงแต่ว่าคือมันก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นเราง่วงเองหรือว่าเราได้รับผลกระทบจากมันไง
แอลกอฮอล์เปล่าคุณอ่ะวันนั้นอ่ะ
นึกออกป่ะ ไม่รู้ไงก็คืออันนี้คือเราไม่รู้แล้วไงว่ามันคืออะไรเพราะมันเยอะไปหมดในหลายอย่างเราไม่รู้ว่ามันคือผลกระทบจากไอ้ตัวนี้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าในข่าวที่เราอ่านอ่านกันหลายสำนักข่าวเนี่ยนะผมก็ลองกดเปิดดูเนี่ยนะฮะมันก็ไม่ได้มีตรงไหนที่บอกว่าสูบได้นะครับคุณตีความว่าไงคือเขาให้เอาไปทำอาหารได้
เออ เราคิดว่ากฎหมายประเทศไทยอะถ้าไม่ได้เขียนก็คือทำไม่ได้ลักษณะของกฎหมายไทยอ่ะเราก็รู้กันอยู่อ่ะ
ในครัวเรือน อืม นี่อ่าใช่ก็คือกฎหมายเนี่ยมันมันมีมันมีหลายประเภทใช่ไหมวิธีการตีความ
วิธีเอาวิการในความหลายบางประเทศก็คือถ้าเกิดไม่เขียนสามารถทำได้
ใช่เพราะไม่ได้ห้าม
ไม่ได้ห้ามแต่ในขณะที่ประเทศไทยถ้าไม่ได้เขียนไม่มั่นใจก็ไม่ทำ
อ่า อืม อ่าก็คือหมายความว่าต้องต้องต้องบอกว่าทำไม่ได้นะถึงจะทำไม่ได้นอกนั้นเนี่ยทำได้หมดถูกไหมอันนี้คือกฎหมายที่อยู่ข้างข้างเสรีภาพของประชาชนถูกไหมฮะแต่กฎหมายในรูปแบบที่อยู่ในรูปแบบที่เขาเรียกว่าอาจจะมีสภาพบังคับมากกว่าหน่อยก็คือหมายความว่าถ้าอะไรที่ไม่ได้อนุญาตว่าอนุญาตเนี่ยให้ถือว่าทำไม่ได้ไว้ก่อน
อืม อืม
อะไรประมาณนี้นะซึ่งอันเนี้ยเราก็ อันนี้คือมันจริงๆมันก็ใหม่มากนะครับแล้วก็ก็เหมือนเหมือนมันเป็นคำแถลงเฉยๆมันมันไม่ได้ถึงขั้นคือมันเอาออกจากบัญชียาเสพติดอะนึกออกปะคุณนึกออกปะคือแต่แต่คือมันไม่ได้บอกว่า
อ๋อ สามารถทำได้
ใช่แต่ผมไปดูในข่าว บี บี ซี เนี่ยนะฮะมันมันมีบอกว่ามันมีอยู่หัวข้อหนึ่งบอกว่ากลิ่นควันจากกัญชาระวังถูกแจ้งเหตุรำคาญหากไม่มี <laughs> หากไม่แก้ไขมีโทษปรับจำคุกด้วยนะครับก็คือสมมุติว่าผมอยู่ข้างๆบ้านคุณเงี้ยนะแล้วคุณแบบทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วผมได้กลิ่นแล้วมันรบกวนผมผมโทรไปแจ้งตำรวจอย่างเงี้ยนะครับเขาก็
แต่ก็ไม่ได้โดนข้อหาเอ่อพกพาหรืออะไรยาเสพติดไงก็เป็นโดนข้อหาสร้างความรำคาญในที่สาธารณะอะไรนั่นน่ะ
ใช่ ใช่ เนี่ยกรณีผู้ถูกร้องเรียนไปไม่ปฏิบัติตามคำสั่งทางปกครองให้เจ้าพนักงานดำเนินเรื่องส่งไปให้ผู้มีอำนาจเปรียบเทียบกฎหมายว่าด้วยการสาธารณสุขนี่ไงคุณต้องไปเปรียบเทียบกฎหมายไงคือคือมันก็ไม่ยังอาจจะยังไม่ได้ชัดในตัวมันเองสักเท่าไหร่นะอันนี้ผมคิดว่า
อืม ใช่ ไม่เราคิดว่าอันเนี้ยมันเป็นแบบ tactic ของแบบพวก policy maker หรือแบบ law maker ของเมืองไทยคือแบบ
ใช่ อือฮึ
ไม่เขียนให้ชัดสักทีอ่ะแล้วก็แบบ
แล้วก็อ้อมแอมอ้อมแอม
ตีความไปละเอออ้อมแอมไปแล้วก็เดี๋ยวแบบพอถ้าเกิดสังคมไม่โอเคก็ค่อยมาบอกอ๋อไม่ได้ครับ
อืมอืม
เราไม่ได้เขียนไว้ก็คือทำไม่ได้แต่ถ้าเกิดสังคมโอเคก็อ๋อไม่ได้เขียนไว้ทำได้ครับ
ใช่ทำไม่ได้ ก็คืออ่าใช่เนี่ยมันจะออกแนวนี้ผมผมคิดว่ามันจะออกแนวนี้เพราะว่าตอนนี้มันค่อนข้างที่จะคลุมเครือว่าคือตอนนี้โอเคเขาบอกว่าเสรีคือให้คุณปลูกได้ใช่ไหมคำว่าเสรีของเขาอะ
เออ เสรีอะต้องลงทะเบียนอะ
เสรีต้องปลูกได้แล้วคุณต้องไปลงทะเบียนด้วยและการลงทะเบียนเนี่ยนะฮะคุณก็จะต้องแจ้งวัตถุประสงค์ด้วยนะครับว่าคุณจะเอาไปทำอะไรสมมุติว่าคุณแจ้งวัตถุประสงค์ว่าเอาไปสูบอย่างเงี้ยคุณพูดตรงๆอย่างเงี้ยคุณว่าเขาจะให้ไหมอ่าแล้วคุณต้องรับเอกสารจดแจ้งอิเล็กทรอนิกส์ด้วยคือเหมือนกับว่ามันก็จะเป็นใบ
มีใบอนุญาตคล้ายๆใบอนุญาต
เออออกมา ผมว่าเหมือนใบวัคซีนอะคือแบบคุณไปลงทะเบียนกับเขาแล้วเขาก็แบบส่งเป็นอีเมลมาให้คุณเลยประมาณนี้เออคือผมว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะผมยังไม่ได้ลองลงทะเบียนนะจริงๆก็อยากลองลงเหมือนกันว่าแต่คืออันนี้คือหนึ่งแล้วไงคืออะไรฮะคุณยินยอมให้เขาได้ข้อมูลส่วนบุคคลของคุณไปแล้วอะว่าโอเคคุณชื่ออะไรเลขผมว่าต้องมีแน่ๆเลขบัตรประจำตัวประชาชนอะไรประมาณเนี้ยถูกป่ะที่อยู่อะไรเงี้ยที่ที่คุณจะปลูก
เสรีตรงไหน อ๋อ อ่า บุคคล ที่อยู่ แล้วก็สภาพที่อยู่อ่าก็คือสภาพที่ที่จะปลูก
เออ เอ่อคุณมีพื้นที่มีดินสมควรที่จะปลูกได้ไหมอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะผมว่ามันมันเสรีไหมเนี่ยอันเนี้ยผมว่ามันมันมันได้ในแง่ที่ว่าเขาถอนออกจากบัญชียาเสพติดถ้าเกิดว่าปริมาณสารอะไรเนี่ย
เท่าไหร่เออ
ทีเอช
อืม
ซี อะไรเนี่ยมันมันน้อยกว่า ศูนย์จุดสอง อะไรเงี้ยแต่เมื่อก่อนคือมันอาจจะไม่ได้เลยอะไรเงี้ยต้องแอบปลูกกันอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้อ่าปลูกได้แล้วอะไรเงี้ยแต่คำถามต่อไปคือแบบโอเคนำมาทำอาหารเนี่ยแต่ผมว่านำมาทำอาหารเนี่ยมันก็มีมานานแล้วโดยที่มันมันมันถูกปลด่ล็อกในเรื่องของการทำอาหารมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับผม
ใช ใช่แล้วก่อนหน้าที่จะปลดล็อกมันก็
มันก็มีอยู่แล้วด้วยแล้วก็
Space Brownie
ใช่อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบ แล้วคือผมก็ยังคิดว่าเอ๊ะไอการแบบออกมา launch เนี่ยนะในวันที่เก้าเนี่ยคือมันมันยังไงกันแน่คือมันมันเสรีได้ขนาดไหนคือคำว่าเสรีของผมเนี่ยมันต้องเป็นเหมือนแคลิฟอร์เนียมันต้องเป็นเหมือนมันต้องเป็นเหมือนเนเธอร์แลนด์คุณนึกออกปะที่คุณบอกอ่ะคุณไปแล้วแบบมันมีร้านสะดวก
อ่าใช่ใช่ใช่
ซื้อขายบ้อง
Coffee Shop
coffee shop ร้านร้านกาแฟเอาบ้องมาวางขายอย่างเงี้ย เออได้เลยอย่างเงี้ยโดยที่คุณไม่ต้องไปแบบทำเป็นลับๆล่อๆแล้วก็ไปแอบซื้อจากใครมาก็ไม่รู้อะไรเงี้ยเออเนี่ย
อืมอืมใช่
คือผมว่าถ้าเกิดว่าเสรีมันต้องอย่างนี้สิ
ใช่ใช่
ถูกไหมอย่างเงี้ยมันไม่เสรีหรอก
ก็ใช่ไงถึงได้เถียงอยู่
และไอ้ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยมันก็จะผมว่านะความเห็นผมเลยคือมันจะเกิดเป็นปัญหามากกว่าเดิมคือ
แน่นอน
มันเป็นเรื่องที่เกินความจำเป็นมากๆในการที่ต้องมาลงทะเบียนอะไรกันบ่อยๆหลายๆรอบอะไรเงี้ยนะแล้วพอคุณลงทะเบียนปุ๊บเขาได้ข้อมูลไงถูกไหมอันนี้ยังดีว่าเขาสร้างแอปแยกขึ้นมาเนี่ยผมนึกว่าเขาจะให้ลงทะเบียนในหมอพร้อม
โอ้ย
ได้เลย เพราะว่า เอ้ามันเป็นของหรือไม่งั้นนะถ้าเกิดว่ามันไม่อยู่ในกระทรวงใดคุณน่าจะลงทะเบียนผ่านเป๋าตังได้เลยดีไหม
อืม
เอออะไรเงี้ย
one stop service app อย่างเงี้ย
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าคุณลงทะเบียนผ่านเป๋าตังเนี่ยมันก็จะกลายเป็นอะไรฮะเขาก็จะรู้ข้อมูลเป๋าตังคุณทั้งหมดไงบัญชีกรุงไทยอะไรเหล่านี้
อืม เอ้าแต่คุณคิดว่านี้ไม่ไม่ลิงก์กันเหรอ
ผมว่ามัน
ถ้ามันของรัฐอะ
ใช่ก็คือผมว่ายังไงเขาก็รู้อยู่แล้วไงฮะคือยังไงเขาก็ได้ข้อมูลคุณไปอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเนี่ยการปลูกก่อนหน้านี้มันอาจจะเป็นการแอบแอบปลูกใช่ไหมแล้วแต่ว่าเอาเข้าจริงๆคือชีวิตเนี่ยสักครั้งหนึ่งเนี่ยมันคงไม่ได้มีคนมาค้นบ้านคุณบ่อยๆหรอก
อืม อืม
ถูกไหมฮะสมมุติว่าคุณแอบปลูกไว้หลังบ้านคุณจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีแบบสมมุติตำรวจแบบว่าวันดีคืนดีขับรถมาหน้าบ้านคุณแล้วก็บอกว่าเออคุณขวัญข้าวครับผมขออนุญาตตรวจสอบบ้านคุณหน่อยครับว่าบ้านคุณมีกัญชาอะไรเงี้ยคือมันคงไม่มีใช่ไหมคือแล้วคุณก็ไม่ต้องไปลงทะเบียนที่ไหนเนี่ยอันเนี้ยผมว่ามันมันยังดูจะเสรีกว่าตอนนี้เพราะว่าตอนนี้คือเขามีข้อมูลแล้วไงว่าคุณมีแน่ๆอะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดวันไหนวันหนึ่งเขาเขารู้อยู่แล้วนี่บ้านนี้หลังคาเรือนนี้มีเขาอาจจะมาตรวจคุณก็ได้ว่าคุณทำอะไรอะไรเงี้ยและอำนาจในการตรวจสอบเขาเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ชัดเจนอีกว่ามันขนาดไหนแล้วเขาเขาเอาหมายมาเนี่ยมันเป็นหมายอะไรอย่างสมมุติว่าคุณมีอย่างเงี้ยแล้วกลิ่นมันเยอะหรือว่ามีคนร้องเรียนไปแล้วเขาหาว่าเอ้ยสิ่งที่คุณมีเนี่ยมันเป็นแบบมันมากกว่าปริมาณนี้มันมันจะเป็นยาเสพติดหรือเปล่าเนี่ยมันจะถึงขั้นที่ว่าคุณอันนั้นเลยนะ
ใช่ อืม ขอบเขตอยู่ตรงไหน อืม ปัญหาที่ตามมา
ใช่แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณมีเรื่องอื่นเนี่ยเราก็รู้รู้อยู่นะประเทศเราเนี่ย <laughs> คุณมีเรื่องอื่นอยู่เขาอาจจะใช้เรื่องนี้ในการเอามาเล่นอืมมาเล่นคุณก็ได้ใช่ไหมใครไม่รู้คือแบบเออผมว่ามันมันจากเสรีมันจะกลายเป็นมันจะกลายเป็นจำกัดจำกัดมากกว่าเดิมซะอีกหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะ
อืม เป็นช่องทาง จำกัดเสรี ก็
อืม
ลองดูอ่ะก็ไม่รู้แต่คิดว่าแบบเอาตรงข่าวนี้มันก็ไม่ใช่ข่าวที่ใหม่หรือแบบเป็นอะไรที่อูฟูวูว่ามากสำหรับ
อืม ไม่ได้ว้าวซ่าสักเท่าไหร่ครับ
เออเพราะเอาตรงๆหลายบ้านหลายหลายคนเขาก็มีการปลูกกันอยู่แล้วแม้ว่าจะมีกฎหมายหรือไม่มีก็ตามอันนี้ก็เป็นสภาพความจริงที่
อืม อืม ใช่ครับ ใช่ที่ที่เคยเห็นมานะ
เออ
เคยเห็นมาบางทีในในสวนใครที่มีสวนอย่างเงี้ยคนที่มีสวนเนี่ยตามต่างจังหวะ
ต้นสองต้นก็เออ
เขาก็ปลูกอย่างอื่นไปด้วยแล้วเขาก็ไปหาไอ้ตัวเนี้ยมาปลูกใช่ไหมเขาก็ปลูกกันแล้วก็ใช้บางบางคนปลูกก็แค่ปลูกนะบางคนก็ไม่ได้ไม่ได้สูบด้วยแต่บางคนที่อยากสูบก็มันมันมีการไปหามาได้อยู่แล้วมันมันไม่ได้
อืม ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ยากเย็นอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันต้องรับรับล่อๆไงประเด็นของผมคืออย่างเงี้ยอย่างสมมุติว่าใครจะเอาเนี่ยก็ต้องแบบเฮ้ยมีไหมอะไรเงี้ยพูดแล้วก็ต้องมีแบบซิกคุณไม่ได้พูดว่าเฮ้ยผมอยากได้กัญชาเงี้ยถ้าเสรีแบบผมก็คือแคลิฟอร์เนียไม่ใช่อังกฤษด้วยเพื่อนผมเนี่ยซุบซิบซุบซิบนึกออกปะคือมันมันไม่ได้ไงแต่คือถ้าเกิดว่าเอาแบบเสรีจริงๆมันต้องแบบ
ใช่ใช่ เดินเข้าไปซื้อเลย
เดินเข้าไปซื้อได้เลยแล้วก็คุณเอามาสูบเหมือนคนสูบบุหรี่คนสูบบุหรี่มันออกไปสูบข้างนอกไงใช่ไหมคุณก็ต้องสูบกัญชาแบบนั้นได้
ก็ตอนอยู่ที่อัมสเตอร์ดัมก็คือ สูบตรงข้างหน้าคือออกมาร้าน coffee shop แล้วมันติดกับคลองใช่ไหมก็นั่งสูบกับเพื่อนไปแล้วก็หันไปเห็น
อ่าตำรวจก็สูบด้วยอ๋อโอเคแหมมันก็ดีเหมือนกันนะคือคนที่ใช้กัญชาจริงๆในในลักษณะของการแบบสูบเนี่ย
ตำรวจยืนอยู่ เพื่อบันเทิง
ใช่มันมันเคยมีกรณีที่คนพวกนี้ไปทำความเดือดร้อนให้คนอื่น
เฮ้ยมันแยกกันมันแยกกันกับยาเสพติดประเภทอื่นนะเหมือนที่เราเห็นคนชอบพูดกันว่าแบบคนเมายาบ้าแล้วก็ทำร้ายคนอื่นอะ
อ่าอ่า อืมอืมแล้วก็ไปทำร้ายหรือว่าไปทำ
คือมันเป็นยาบ้าคนละประเภทนะส่วนวีดอันนี้ก็คืออาจจะพูด
อืมอืมอืม
represent ทั้งหมดไม่ได้เพราะมันก็อาจจะมีกรณีที่เพราะแน่นอนเวลาของมึนเมาสติไม่มีอะ
อืมอืมอ่าอ่า อืม แต่คุณเคยได้ยินไหมล่ะไม่เคยได้ยินนะคนคนที่สูบกัญชาแล้วไปทำร้ายคนอื่นหรือไปทำอะไรที่มันไม่เข้าท่าเนี่ย
ปกติอะ เออ ใช่ก็ไม่อยากจะแบบเขาเรียกอะไรอะ in defense อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่คือแบบจากปกติจากประสบการณ์ส่วนตัวแล้วก็จากกลุ่มเครือข่ายวงสังคมที่อยู่การสูบกัญชาเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้าง
อ่าอ่าใช่
positive
อืมอืม
มากมันไม่ค่อยมีอะไรในเชิงลบเพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าที่บอกว่าเมายาบ้าแล้วทำร้ายหรือมีข้อเสีย
ครับ อืม ครับ
ต้องไปดูยาบ้าอะไรโคเคนหรือ
อืม ใช่ไปอยู่ยาเสพติดเสพติดประเภทใดใช่ไหมฮะ
เออฉีดหรือแบบ
ยาไอซ์อะไรอย่างเงี้ย
ไอ
เอ้ยแต่ผมว่าและคุณมันจะมีมีมอะที่แบบว่าคุณทำงี้งั้นแบบคุณไปจบที่ไหนอะไรเงี้ยแต่กัญชาจากหน้าเศร้าๆแล้วคุณคุณสูบเข้าไปแม่ง happy เลยอะไรเงี้ยนะ
ใช่ใช่ happy ก็คือแบบถ้าเกิดไม่ง่วงก็หิว
อืม
แล้วก็นั่นแหละ
ผมว่าเหล้าเหล้าเบียร์หรือสุราพวกเนี้ยผมว่ายังยังเยอะกว่าด้วยซ้ำไปบางคนเมาแล้วอารมณ์ร้ายบางคนเมาแล้วร้องไห้บางคนเมาแล้วนึกออกไหมฮะคือคือผมว่าสุราเนี่ยหรือเบียร์หรือ
อืม ใช่ใช่ ขาดสติมากกว่า
เอออะไรพวกนี้มันขาดสติมากกว่า
ไม่แต่คือวีดมันก็เอ่อพวกกัญชามันก็มีขาดสติจริงๆแต่ส่วนมากคือมันจะนั่งอยู่กับตัวเองอะ
อืม ใช่มันมันจะไม่ออกขับรถไปไหนถูกไหม
มันจะ reflect มันจะอะไรอย่างงี้มากกว่าเออ
แล้วขับรถกลับบ้านไหวไหมสมมติ
ไม่เคยอะปกติก็ด้วยความที่มันอยู่ในสภาพต่างประเทศอะเราเดินกลับอะ
ใช่ แต่คุณคุณลองคุณลองจินตนาการว่าเอาจินตนาการเวลาคุณเมาเนี่ยขับรถเนี่ยคือมันไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะถูกไหม
ไม่ เออ ใช
มันมันมัน่แต่ว่าสมมติว่าจำลองสถานการณ์ว่าสมมติว่าสูบกัญชาแล้วไฮแล้วแล้วคุณไปขับรถกลับบ้านจะไหวไหม
ถ้าแบบสูบ โอ้ยไม่ไม่ได้อะไม่ได้ไม่ได้ได้
คงจะไม่ไหวเหมือนกันอ่ะมันมันก็จริงมันก็กรณี
เพราะมันลอยมันลอยมันลอยนะ
มันมันบินไปเลยมันไม่ต้องขับแล้วใช่ไหมฮะเอ้างั้นก็ตรงนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาอยู่ดีผมว่าก็กรณีเดียวขับรถก็คือคุณบอกว่าเวลาคุณเมาคุณห้ามขับรถถูกป่ะ
เออ อืม
งั้นก็เวลาคุณไฮกัญชาคุณก็ห้ามขับรถเหมือนกันมันก็
ใช่ มันมึนก็มันก็เป็นสารที่ทำให้มึนเมาที่เออ
ถูกไหมฮะ ผมผมว่ามันไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรมากมาย
ใช
ไปมากกว่านั้นเลยคือคือถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มันไม่ได้แบบโอ้โหกินแล้วไอ้สูบเสพแล้วคุ้มคลั่งไปฆ่าคนไปกระทืบทำร้ายชาวบ้านอย่างเงี้ยผมว่ามันก็
่ คุ้มข้าง เออ น้อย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 ไม่ค่อยมีหรอก
ใช่ไหมฮะและและและอีกอย่างหนึ่งก็คือข่าวที่เขาบอกมาหลายๆข่าวก็คือเขาบอกว่าเพื่อเสรีเพื่อการแพทย์แล้วก็เพื่อเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจคุณนึกออกไหมคือคือถ้าเกิดว่าคุณกักไปอย่างเงี้ยแล้วคุณไม่สามารถที่จะเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ่ได้อะคือแล้วคุณจะทำไปเพื่ออะไรแล้วแล้วถามว่าพืชผักเนี่ยนะเราเป็นประเทศเกษตรกรรมมากี่ชาติเนี่ยนะฮะคุณก็ได้เท่านี้แหละคุณก็ไม่ได้มีทางที่จะเอ่อรวยขึ้นไปมากกว่านี้แล้วอะไรเงี้ย
ใช อืม ไม่ก็อย่างที่เราบอกอะที่ว่าไปจำได้เลยไปอัมสเตอร์ดัมแล้วก็แบบใน
อืม
coffee shop มันก็มีป้ายเป็นแผนที่ใหญ่ๆแล้วมันก็มีหมุด mark ไว้อะแล้วมี mark ประเทศไทยด้วยนะแล้วเขาบอกที่
ครับ
mark ไว้ก็คือกัญชาพันธุ์ดีที่ในร้านเขามี
อื
เพราะงั้นอันที่บอกเพิ่มมูลค่าคือกัญชาสายพันธุ์จากถ้าเอาตรงจากประเทศเราประเทศใน Southeast Asia เป็นที่นิยม
มอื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 ม อืม แล้วก็สามารถที่จะขายราคาแพงขึ้นได้ด้วยเพราะว่าชื่อเสียงของเรามันมี
แล้วก็ ได้ ใช่ใช่
เออจริงๆจริงๆถ้าจะใช้มันก็ต้องใช้ในในลักษณะนี้นะผมว่า
อืม
คือเพิ่มมูลค่าได้อ่าถึงแม้ต้นทุนจะถูกแต่เราขายแพงเนี่ยกำไรมันก็อาจจะสูงอะไรเงี้ย
ใช่
แล้วในทางการแพทย์เนี่ยสมมุติว่ายากัญชาเงี้ยประเทศเราเป็นประเทศที่ดีอย่างหนึ่งก็คือ <laughs> คุณเดินเข้าไปในร้านขายยาแล้วคุณจะซื้อยาอะไรก็ได้เลยเนี่ยนะ
ใช่ไม่ต้องมีใบ
เออเออก็ <laughs> ผมว่าถ้าทำยาแบบกัญชาอะไรเงี้ยขายอ่ะ
น้ำมันกัญชาไง
เออน้ำมันกัญชามีมีแล้วใช่ไหมช่วยช่วยหยดตอนตอนนอนจะได้นอนหลับสนิทอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะเนี่ยถ้าถ้ามันมียาชนิดอื่นที่คุณขายในเชิงพาณิชย์ได้แล้วส่งไปขายเมืองนอกแพงๆได้อะไรเงี้ยอันนี้ผมว่ามันก็อาจจะเพิ่มมูลค่าได้บ้างอะไรเงี้ยแต่ผมว่ามันก็คง
เออ มูลค่า จะอีกนานอันเนี้ยเพราะว่าแบบหลายประเทศมันยังไม่
เออ
legalize แล้วถ้าส่งไปก็ไม่ได้ไง
อันนี้เอออันนี้นี่มีเหตุผลอันนี้มีเหตุผลนะครับก็ก็ไม่ได้อยู่ดีถูกไหมฮะแต่ว่าถ้าคุณจะเอาเรื่องเสรีเนี่ยมันก็อาจจะเป็นคนละเรื่องกับเรื่องเศรษฐกิจใช่ไหมเสรีมันก็ต้องต้องเสรีจริงๆนะก็คืออ่าพอเปรียบเทียบวันนี้ก็คือคุณเดินเข้ามาในออฟฟิศแล้วคุณก็ถามว่าวันนี้เอ่อสุกี้หม้อรวมไหมอะไรเงี้ยคุณชวนไปกินเหล้าคุณชวนเพื่อนไปกินเหล้าได้ว่าเฮ้ยเย็นนี้กินเหล้าคุณก็ต้องชวนเพื่อนว่าเฮ้ยเย็นนี้ปาร์ตี้
ใช่ใช่ใช่ อ้าวแต่ผู้ผู้ชายเขาก็มีชวนกันอยู่นี่เขาก็ไปกันเป็นหมู่คณะ
ไปกินเหล้าเหรอคุณก็ฮาเกิน <laughs> ผมหมายว่าสมมติคุณชวนกันไปกินเหล้าเย็นนี้ได้แบบพูดได้อย่างเปิดเผยใช่ไหมฮะคุณต้อง
สุกี้มารวมก็ต้องได้เหมือนกัน
ชวนสุกี้หม้อรวมไม่ไม่ใช่
โอ้ยนี่ก็เป็นอีกประเด็นเรื่องได้นะ sex worker อะไรอย่างเงี้ยที่เขากำลังพูดกันอยู่อะ
อีกเออ ได้ได้อันนั้นเดี๋ยว อันอันนี้จะต้อง discuss กันอีกยาวฮะว่าว่าประเด็นนี้มันยังไงช่วงนี้เรื่องนี้ก็ได้รับความสนใจแล้วก็ดีเบตกันอย่างเมามันเลยนะฮะหลายๆประเด็นมีทั้งเห็นด้วยไม่เห็นด้วยบางคนก็ไม่ได้เห็นด้วยในลักษณะที่มีเหตุผลอะไรมากนักอะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็นจริยธรรมเมืองพุทธอะไรก็ว่ากันไปนะฮะอีกคนก็แบบมีเหตุผลทางสังคมนะก็ไม่เป็นไรอันนั้นก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไว้คุยกันแล้วกันนะครับนะก็ผมคิดว่าวันนี้ก็น่าจะได้ประเด็นสนุกสนานกันนะฮะสุดท้ายก็คงจะบอกว่าถ้าหน้ากากยังถอดไม่ได้ก็กัญชาก็อย่าไปคิดเลยนะกัน
ความสนใจ เอ้ยเขาจะให้ถอดแล้วไม่ใช่เหรอคุณลิพัฒน์
เอาเขาบอกว่าเขาคุยกันอยู่แต่ต้องผ่านสบกสบคแล้วก็ผ่านสบคชุดใหญ่แล้วให้สบคชุดใหญ่เคาะแล้วหัวหน้าสบคเออ
เออไม่ต้องถอดหรอกถ้างั้นอะ
นั่นแหละนะฮะนะก็ก็อย่างนั้นแหละนะครับนะก็เสรีในใบหน้าของคุณให้มันได้ก่อนแล้วกันแล้วก็ค่อยไปเสรีที่อื่นนะครับวันนี้เอาแค่นี้แล้วกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันใหม่ข้างหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ